หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะให้ไปถ่ายภาพนะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่เด้อ ตอนแรกว่าจะไปเช้าๆ นะครับ แต่ว่าด้วยติดภารกิจหลายอย่างมากประการนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลกิจโกศลนะครับ ประธานคณะศิษย์วัดพิษโสภารามนะครับ เดินทางมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ก็เลยถวายการต้อนรับนะครับ เด้อ ในฐานะนะครับ เป็นประธานศิษย์หลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ จะได้เดินทางไปดูความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ และก็ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูได้ชมนะครับนี่ เด้อนะครับ ออกรถมาแล้วนะครับนี่ เอา ขอหยุดการถ่ายภาพวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาตรวจเยี่ยมนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถวายความเคารพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เมตตามาดูแลงานอยู่ที่นี่ตลอดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ บอกว่าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่จะดูแลนะครับ ไปจนกว่างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธจะสำเร็จนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อ ความคืบหน้านะครับนี่ ความคืบหน้างานก่อสร้างนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาตรวจเยี่ยมความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ เด้อ ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่นะครับนี่ หลังจากคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ ทุกฝ่ายนะครับ ถวายจตุปัจจัยมานะครับ เพื่อให้สร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ มันมีเหตุยาวนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยรวบรวมปัจจัยนะครับ มาก่อสร้างนี่นะครับ ครั้งก่อนมาเพิ่งจะเทนะครับ คานคอดินนะครับ ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ เด้อนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เมตตามาดูแลงานที่นี่ประจำประจำนะครับ 8 โมงเช้านะครับ พระเดชพระคุณก็จะเดินทางนะครับ มาดูแลงานที่นี่นะครับ รถของโรงพยาบาลนี่นะครับ ไปรับพระเดชพระคุณมานะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ มาพร้อมกับคนงานที่มาทำงานนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ความคืบหน้า วันนี้พระอาจารย์มหาเชา ฐานรัตโตนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมกับคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็มาร่วมงานด้วยนะครับ มาเยี่ยมนะครับนี่ เดี๋ยวเป็นช่วงอัดดินให้แน่นนะครับ อยากได้ทั้งภาพนิ่งและภาพไม่นิ่งนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นะครับ ต่างคนก็ต่างอยากได้ภาพไว้นะครับ เด้อ นะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างนะครับ โรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่วันที่ 18 หรือ 19 นะครับ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นวันก่อตั้งยกนะครับ เสาเอกเสาโทนะครับ นี่นะครับ เสานี้นะครับที่มีนะครับ ผ้าแดงผ้าสีชมพูนะครับ ผูกไว้ผ้ามงคลนี่นะครับ จากนั้นก็เริ่มสร้างมาเรื่อยๆนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมกับคณะสงฆ์นะครับ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพระครูสิริศีลวัฒน์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ทุกรูปทุกองค์นะครับ มีส่วนร่วมในงานก่อสร้างแห่งนี้นะครับ เพราะว่าถวายเป็นตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ เด้อ วันนี้แดดค่อนข้างจะร้อนนะครับนี่นะครับ ช่างนะครับกำลังถวายนะครับ ความรู้เกี่ยวกับงานนะครับ ว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ตรงนั้นตรงนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ แด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ โอ้ย
มันสิฮอดไส
โลมันฮอดนี่บ่
มันสิมาฮอดนี่ครับหลวงตา ตรงนี้เป็นทางเดิน เป็นทางย่างไปเข้าหน้าลิฟต์
ลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่
2 เมตร 50 เท่าไหร่นะผม
ใส่ลิฟต์อยู่ซื่อใดลิฟต์นี่หึ
นั่นลิฟต์อยู่หั่นครับ
อยู่มุมทางหั้นบ่
นั่นน่ะ
อันหมอช่องใหญ่ๆเนี่ยนะบ่
ครับ ตัวเป็นหลุมน่ะ
โอ้ ลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับนี่
เห็นบ่
ครับหลวงตา
น่าสิเทหัวพี่เนาะ
โอด ครับ ตัวนี้แบบมันสิเป็นทะลุฝ้าเลย เป็น ครับ
ให้อยู่หน้า อยู่หน้าหยัง
เดินมาเหยียบน้ำนะครับนี่
จังซี่นะ
ตัวนี้สิเป็นบันไดขึ้นชั้นสอง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โยมบอกว่าตรงนี้จะเป็นบันได นี่บ่ที่เป็นเหลือเส้นเหล็กเส้นไว้นี่บ่เป็นบันไดขึ้นชั้นสอง
ครับ บันได
เนี่ยครับ บันไดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลิฟต์จะอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ เด้อนะครับ
ลิฟต์สิเทเป็นหลุมไว้
โอ้ มีบันไดขึ้นตรงเดียวแม่นบ่ ที่เดียวแม่นบ่นี่
ครับ มีบันไดขึ้นตรงนี้
ส่วนทางรถก็เป็นทางหน้านี่แม่นบ่เข้ามา
ครับ ครับ
นี่นะครับ ทางรถอยู่ด้านหน้านี่นะครับนี่ เด้อ ช่างนะครับ เมตตาบอกรายละเอียดให้ฟังนะครับนี่
ถ้าตามแบบที่เขาแก้มาให้ใหม่ ถึงท้อง ไปท้องพื้นชั้นสอง 3 เมตร 50
นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงนำดินเข้ามานะครับ นำดินเข้ามา
3 เมตร
นะครับ หลังจากเทคานคอดินนะครับนี่
เป็นชั้นบนนี้ นี่ถ้าเทียบกันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ เพราะว่ากว่าเขาจะเทพื้น กว่าจะปูพื้นอีก คือท้องมัน 3 เมตร 50 ทะลุจากพื้นไปโซนพื้นชั้นสอง 3 เมตร 50
แต่แผ่นพื้นสำเร็จแล้วเนาะ
มันเป็นพื้นโป๊กเลย
แดดร้อนนะครับ ตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าจะมาช่วงเช้าๆ นะครับ แต่มันร้อนนะครับ ก็เลยมาช่วงบ่ายๆ นะครับ พอดีมีกิจนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลกิจโกศลนะครับ ประธานคณะศิษย์วัดพิษโสภารามนะครับ ประธานคณะศิษย์หลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ เดินทางมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
ห้องน้ำอยู่สองมุมด้านล่าง
ใส่หม่องใดก็ห้องน้ำแม่สีไม่กันนะ ห้องน้ำอยู่หุ่นบ่ โอ้ มุมๆ เนาะ
ตรงกลางห้องน้ำคนพิการ คนหนึ่งห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง
โอ้ ตรงกลางนี่ห้องน้ำคนพิการ
ครับ
ห้องน้ำผู้ชาย
ห้องน้ำชาย
ห้องน้ำผู้หญิง สาธุนะครับนี่ เด้อ
ห้องน้ำอีก ห้องน้ำ ห้องทำงานอยู่
ห้องทำงานอยู่ทางพุ้น
ก็คืออยู่มุมหนึ่งพุ้น
โอ้
เขาจะมาวาง
นะครับ
ท่ออยู่
ห้องน้ำนี่มีทั้งสามมุมนะครับนี่ เด้อ นะครับ วันนี้ได้รู้รายละเอียดมากนะครับ เพราะว่า
มันหลาย บ่ได้เอาแบบมาเปิดเบิ่ง
นะครับ
แบบมาเปิดเบิ่งนะ ห้องพิเศษ ห้องพิเศษหลายอยู่เลยจ้ะ
นะครับ โยมบอกว่าไม่ได้ถือแบบมาด้วยนะครับ นี่ไม่ได้นัดล่วงหน้านะครับ
มันต้องเอาแบบห้องพิเศษ ห้องเก็บผู้รุภัณฑ์ ห้องเก็บเลือด ห้องหยังมีเบิดนั่นแหละ
ไม่ได้นัดโยมล่วงหน้านะครับ ก็เลยนี่นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหานี่นะครับ เดินทางมาดูแลความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่โรงพยาบาลหัวตะพานนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ ตอนแรกว่าจะมาแต่เช้าๆ นะครับ แต่แดดมันร้อนนะครับ ประกอบด้วยมีศาสนกิจหลายอย่างนะครับ ก็เลยได้มาช่วงเย็นๆ นะครับ พอดีนะครับ แดดไม่ร้อนเกินไปนะครับนี่นะครับ ช่างนะครับกำลังอธิบายนะครับ งานก่อสร้างนะครับ บันไดลิฟต์อยู่ด้านนู้นนะครับ บันไดทางขึ้นชั้น 2 อยู่ตรงนี้นะครับนี่ และก็ห้องน้ำคนพิการอยู่ตรงกลางนะครับ ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิงนะครับนี่ เด้อ โอ้ มันจะเปียกน้ำเนี่ยได้ครับหลวงตา เพิ่นเอาน้ำใส่ครับ ผมยางมัน <laughs> ติดเท้าเนี่ยอยู่นะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับกำลังอัดดินนะครับ หลังจากรถนำดินเข้ามานะครับ นะครับ ช่างนะครับก็ช่วยกันนะครับ กดอัดดินให้แน่นนะครับ เพื่อจะได้เทปูนนะครับ พื้นปูนนะครับนี่ เด้อ แดดร้อนนะครับ ไม่มีร่มเลยนะครับ ช่างทำงานก็ร้อนนะครับนี่ ยังมีภาพเก่าๆ ที่เก็บไว้อยู่นะครับ ในวันที่นะครับ นะครับ เทเสาเอกเสาโทนะครับ และก็วันโน้นนะครับ ตั้งแต่นะครับ โอ้ ขอโทษขออภัย มันเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ นี่นะครับ ช่างกำลังอธิบายนะครับ ช่างกำลังอธิบายให้ได้ดูนะครับ ว่าถ้าก่อสร้างยังไงยังไง แต่ว่าเสียงนะครับ สู้รถบดไม่ได้นะครับ สู้รถอัดไม่ได้นะครับนี่ เสียงรถอาจจะแรงกว่านะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆ กับโรงพยาบาลหัวตะพานนี้นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ เดินทางมาตรวจเยี่ยมนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ฝากญาติโยมผู้เป็นเจ้าของจตุปัจจัยที่ถวายมาร่วมสร้างนะครับ โรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับ เมตตานะครับ มาดูแลงานทุกๆ วันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงตานะครับ นานๆ มีโอกาสมีเวลานะครับ ก็มาเยี่ยมนะครับ ดูความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้เห็นนะครับ ความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับ สำหรับผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจนะครับ ให้เป็นโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ และก็ศูนย์รับบริจาคโลหิตนะครับ โดยเฉพาะแถววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีการบริจาคโลหิตเป็นประจำประจำนะครับ นายช่างนะครับกำลังอธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้ฟังนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาดูความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่โรงพยาบาลหัวตะพานนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนี่นะครับ เดินทางมาดูแลงานประจำประจำทุกวันนะครับ นี่ช่างกำลังรายงานนะครับ งานก่อสร้างต่างๆ ให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้สดับรับฟังนะครับ บันได ทางขึ้นอยู่โน้นนะครับ ทางขึ้นชั้น 2 และก็ลิฟต์อยู่ด้านโน้นนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านโน้นนะครับนี่ เพิ่งได้ยินจากช่างเมื่อตะกี้นี้นะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ แดดร้อนนะครับ ขนาดมาช่วงบ่ายๆ แดดยังร้อนนะครับนี่ เด้อนะครับ กำลังนำดินเข้ามานะครับ หลังจากเทคานคอดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับนี่ กำลังนำดินเข้ามานะครับ แล้วก็อัดบดให้แน่นนะครับ จากนั้นก็จะได้เทพื้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ เด้อ เทคานคอดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังนำดินเข้ามาใส่นะครับ เพื่อจะได้อัดให้แน่นแล้วก็เทพื้นนะครับนี่ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างนะครับ โรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับนี่ เด้อนะครับนี่ มันร้อนนะครับ ก็เลยเดินมาแต่ที่ร่มๆ นะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพไม่ลำบากมากเกินไปนะครับนี่ นะครับ บริเวณนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น บันไดทางขึ้นชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 ของโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะครับนี่ ก่อตั้งลิฟต์นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูได้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ก่อสร้างลิฟต์นะครับ เพื่อขึ้นไปชั้น 2 นะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปชั้น 2 ของโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ช่างนะครับ อธิบายให้ฟังนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ เดินทางมาเยี่ยมชมความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ นี่นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของคนพิการนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ จากนี้ไปเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับนี่ เด้อ วันนี้พระอาจารย์มหาเชา ธนรัตโตนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคจากจันทบุรีนะครับ มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อก็เดินทางมาด้วยนะครับ ค่อนข้างจะกล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ นี่นะครับนี่ ถ่ายความคืบหน้าให้ได้ดูได้ชมนะครับ มีหลายอย่างมากประการนะครับ ที่ไม่รู้นะครับ นะครับ งานโรงพยาบาลนะครับ อาคารกิตติโกศลนี่ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นพร้อมกับญาติโยมญาติธรรมคณะสงฆ์ทุกฝ่ายนะครับ สร้างนะครับ อาคารพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมนะครับ สร้างนะครับนี่ เด้อ ถือว่าเป็นผลงานนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ได้ทำไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมนะครับ และก็คณะสงฆ์นะครับ เด้อ ขึ้นยากพอสมควรนะครับ ช่างกำลังชี้ให้นะครับ ว่าบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ช่องที่ 2 นี่นะครับ บันไดเลื่อนนะครับ ตรงเหล็กเยอะๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปสู่ชั้น 2 นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำคนพิการ ห้องน้ำผู้หญิงนะครับนี่ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับนี่ เด้อนะครับ คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ งานก่อสร้างนะครับ เทเสาเอกเสาโทนะครับ ไปเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับนี่นะครับ ผ้าที่ใช้ผูกเสาเอกเสาโทยังติดห้อยอยู่โน่นนะครับนี่ ผ้าสีต่างๆนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ มีวิดีโอหลายวิดีโออยู่นะครับ ญาติโยมที่มาร่วมงานวันนั้นนะครับ มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นประมุขประธานนะครับ
มีบันไดตัวหนึ่งอยู่หั่น
โยมบอกว่ามีบันไดอีกด้านหนึ่งนะครับ ช่างนะครับนี่
ระหว่างเป็นทางอันนี้อยู่แล้ว ตัวมาขวางอย่างนี้ เราเลยตัดออก
ไอ้พวกนี้บ่ดี
ขึ้นนี่ก็ได้
เป็นช่องแคบนี่บ่
ครับ
ช่องแคบเนี่ย
ตัวนี้เป็นทางเดินไปสุดเข้าหน้าลิฟต์เลย
สะดวกกว่าแล้วครับ
พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่ามีบันไดขึ้นตรงนี้จะไม่ดีหรือนะครับ
มันก็มีทางเข้าอยู่ทาง
กับทางหน้า
ทางหน้าเลยนะ
ก็ให้เป็นทางเข้าลักษณะเป็นรถเข็นขึ้นมาได้เลยเนาะ คนก็เดินไป รถเข็นก็เข็นได้มาเลยเนาะ
ขึ้นได้ด้วย
เพราะว่า
จะค่อยคิดไว้เด้อ
ครับ หลวงตายัง ไอ้หลวงพ่อวินัย เราคิดดีๆ ดอก เราเบิ่งแบบ เรานั่งเบิ่งแต่แบบดี เราก็คิด หาเราจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
อันนี้ คันสมมติว่ามาจากโรงพยาบาลเนาะ ไปเข้านี่ได้อยู่ครับ มานี่ก็เป็นลิฟต์อยู่
ครับ ย่างนำไปขึ้นหน้าลิฟต์
นี่นะครับ ทางเข้าตรงนี้นะครับนี่
ขึ้นขั้นไดก็ได้ คันบ่ขึ้นหน้าลิฟต์ไปพ้อขั้นไดพอดี พ้อขั้นไดติดกับลิฟต์อยู่แล้ว บันไดติดกับลิฟต์
ก็เห็นแล้ว
พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าแน่นหนาถาวรดีนะครับ มาเห็นแล้วก็อุ่นใจนะครับ แต่ว่าโยมเขาเอาน้ำมานะครับ ใส่ที่ไว้ตรงนี้นะครับ เวลาเดินค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหามาตรวจงานนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ เด้อ ยังไม่ได้ลงเฟซเลยนะครับนี่ เพราะวนลงไปก่อนแล้วนะครับ <laughs> งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธเสียเปรียบแล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่ ไปถึงกุฏิโน่นนะครับ ถึงจะได้มีโอกาสลงเฟซนะครับ เด้อ นะครับ มีคุณโยมนะครับ ช่างตาลนะครับ มาบอกว่าให้เปิดติ๊กต็อกด้วยนะครับ จนใจเหลือเกินนะครับ เปิดไปเปิดมาเปิดได้จริง ๆ นะครับ ลงไปแล้วสามวิดีโอนะครับ เมื่อตะกี้นี้นะ ก่อนมานี้นะครับนี่นะครับ สั้นๆ นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ช่างกำลังแนะนำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ว่าตรงนั้นตรงนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่คณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ รวบรวมปัจจัยนะครับ มาร่วมสร้างนะครับ คุณโยมอมรรัตน์นะครับ ถวายปัจจัยไว้ครั้งแรกใน 4 ล้านบาทนะครับ เด้อ โยมตั้งใจไว้จะถวาย 8 ล้านบาทนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับ ก็มากพอสมควรนะครับ ต่างรูปต่างองค์ก็ถวายปัจจัยไว้นะครับ สร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ และก็ศูนย์รับบริจาคโลหิตนะครับ อยู่ด้วยกันนี้นะครับนี่ ไว้ดูแลพระภิกษุสงฆ์นะครับ ตลอดถึงญาติโยมนะครับ
แต่ว่าหลวงตาถามเบิดนี่แหละ ก็บ่มีหม่องสักหลายหรอก
นะครับ ช่างบอกว่าหมดตรงนี้แล้วก็ไม่ <laughs> นะครับ ยากเท่าไหร่แล้วนะครับ งานก็จะได้คืบหน้าไวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ เดินทางมาตรวจความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังจากเทคานคอดินนะครับ ที่มาถ่ายภาพไว้ครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็นำดินเข้าไปแล้วก็บดอัดนะครับ เพื่อจะได้เทพื้นนะครับ เด้อ นะครับ ไม่เป็นช่างก็เลย <laughs> ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ละเอียดได้นะครับ นี่นะครับ นี่งานก่อสร้างนะครับ โรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธและศูนย์รับบริจาคโลหิตนะครับ พิธีตั้งเสาเอกเสาโทนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 19 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ จากนั้นก็เริ่มสร้างมาเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ นี่ ต่อไปนะครับ เอาดินเข้าหมดแล้วก็จะได้อัดนะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ แล้วก็เริ่มงานก่อสร้างขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าสร้างได้ไวนะครับ สร้างได้ไวมากพอสมควรนะครับ เป็นช่วงเย็นๆ นะครับ นี่ ว่าจะมาตั้งแต่เช้านะครับ แดดมันร้อนนะครับ ว่าจะมาช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมง แดดมันร้อนนะครับ ก็เลยพอลงตัวก็เลยเป็นเวลานะครับ 15 นาฬิกานะครับ คงจะเป็น 16 นาฬิกา เกือบ 17 นาฬิกาแล้วนะครับนี่
แต่ว่าคนไทย
คนถ่ายไม่เป็นไร ขอให้กล้องไม่เสียก็พอนะครับ <laughs> ได้พ่อพัดนะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ นี่เป็นโชเฟอร์ให้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับ กิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เมตตามาดูแลงานทุกๆวันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ปรารภไว้นะครับ ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับ จะดูแลงานก่อสร้างไปจนกว่านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธแห่งนี้จะสำเร็จนะครับ เด้อ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุ่มเทจริงๆนะครับ ละงานกิจนิมนต์ทุกอย่างนะครับ มาดูแลงานที่นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับ กิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนะครับ อำนาจเจริญนะครับ เมตตามาดูแลงานเป็นประจำประจำนะครับ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ หลวงพ่อท่านตั้งอกตั้งใจไว้นะครับ ว่าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับ จะดูแลงานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เด้อ เมตตาจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ให้ได้ดูได้ชมนะครับ